ทีนี้มาดู ฟังก์ชัน การเพิ่มรหัสผ่าน นะรหัสเปิดประตูนะ รหัสเปิดประตูตั้งได้สองแบบนะ รหัสสาธารณะรหัสสาธารณะตั้งได้หนึ่งรหัส นะตั้งได้หนึ่งรหัส รหัสสาธารณะเนี่ยคือเวลาตั้งแล้วมันจะลบไม่ได้แต่ว่าเปลี่ยนได้นะ วิธีตั้งรหัสสาธารณะนะ รหัสสาธารณะหนึ่งรหัสนะแต่ว่าถ้าเป็นรหัส ผู้ใช้งานเนี่ยนะอันนั้นได้ สองพัน รหัสนะแต่ว่ารหัสผู้ใช้งานเราจะต้องตั้ง ไอ ดี ให้รหัสด้วยเพื่อเอามาเอา ไอ ดี มาลบนะฮะ ตอนนี้จะแนะนำวิธีการเพิ่มรหัสสาธารณะนะหนึ่งรหัสนะสำหรับอาจจะเป็นเจ้าของหอพักหรืออะไรนะต้องการจะตั้งรหัสไว้เพื่อใช้คนเดียวนะ เราก็กดนะดอกจัน นะเก้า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  เก้าหกตัว เพื่อเข้าโปรแกรมเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ กด เลขเก้านะฮะ แล้วก็รหัสผ่านสี่ตัวนะ สมมติว่าเป็นหนึ่ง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 นะ แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะ แล้วกดดอกจันออกนะ หลังจากตั้งแล้วเนี่ยวิธีการใช้รหัสเปิดประตูนะ เราก็กด รหัสที่เราตั้งเอาไว้นะ แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะ อันนี้ประตูจะเปิดนะ ถ้าเป็นรหัสถ้าเป็นรหัสอื่นมันจะไม่เปิดนะเนี่ย ใช้ไม่ได้นะ สมมติว่าในกรณีที่เราตั้งรหัสหนึ่ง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 ไปแล้วเราใช้มานานแล้วเราอยากจะเปลี่ยนละนะ ทำเหมือนเดิมนะเข้าดอกจัน สองสาม นะฮะแล้วก็เลขเก้านะ แล้วก็ตั้งรหัสใหม่เลยฮะ นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ดอกจันออก รหัสแรกของเราที่ตั้งไว้คือหนึ่ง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 ใช่ไหมฮะ มันถูกลบไปแล้วนะครับรหัสใหม่ของเราที่ตั้งใหม่ก็คือสอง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 นะ นะ อันนี้คือการตั้งรหัสสาธารณะใช้ได้หนึ่งรหัสนะเปลี่ยนได้นะจะเปลี่ยนกี่รอบก็ได้นะ วิธีการตั้ง ไอ ดี บวกรหัสนะฮะ ถ้าเราต้องการตั้งรหัสหลายๆรหัสเนี่ยนะให้ผู้ใช้งานเนี่ยเราต้องตั้ง ไอ ดี ผูกกับรหัสนะเพราะว่าตัว ไอ ดี เนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะเอามาลบ เอามาลบรหัสผ่านที่ตั้งขึ้นมานะเพราะฉะนั้นต้องทำบันทึกเอาไว้นะ การตั้งก็คือสามารถที่จะตั้งได้พร้อมกันทีเดียวหลายๆรหัสนะต่อเนื่องไปเลยนะหรือจะตั้งครั้งละรหัสก็ได้นะวิธีการก็คือเข้าโปรแกรมเหมือนเดิมนะ แล้วก็ กดหนึ่งนะ คือถ้าถ้าทำรายการผ่านเนี่ยมันจะขึ้นติดเดียวนะ หลังจากกดหนึ่งแล้วเราก็กด ไอ ดี นะ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ <coughs> แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยม <coughs> รหัสผ่านผมจะใช้เป็นสาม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 นะ แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยม <coughs> แล้วก็รหัสที่สองนะก็ เราก็จะตั้งเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็รหัสผ่านจะใช้เป็น สี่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  เครื่องหมายสี่เหลี่ยม หลังจากที่เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพอเราก็กด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะแล้วก็กดดอกจันออกนะ อันนี้รหัสที่เราใช้ก็คือ ประตูเปิดนะ อีกตัวหนึ่งก็คือสี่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 นะที่เราตั้งขึ้นมา เป็นรหัสที่บวกกับ ไอ ดี นะสอง ไอ ดี นะศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนะฮะ ครับ จากที่เมื่อกี้จากที่เราได้ เพิ่มรหัสผ่านบวก ไอ ดี ไปแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมาทำการลบนะลบรหัสผ่านที่ผูกกับ ไอ ดี นะ เมื่อกี้เราได้ตั้ง รหัสผ่านบวก ไอ ดี ไปสองรหัสใช่ไหมก็คือ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะบวก รหัสผ่านสาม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 นะกับ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองบวกรหัสผ่านสี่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 นะฮะ อันนี้คือ ไอ ดี ที่เราตั้งขึ้นมานะเมื่อกี้นี้สาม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 นะฮะ บวกกับ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะแล้วก็ สี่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  บวกกับ ไอ ดี นะศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนะ การลบรหัสผ่านที่บวก ไอ ดี เนี่ยคือเราจะเอาหมายเลข ไอ ดี มาลบรหัสผ่านออกไปนะวิธีการลบก็เข้าโปรแกรมเหมือนเดิมนะฮะ ดอกจันนะฮะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะแล้วก็กดสองนะ หลังจากกดสองเสร็จนะฮะ ก็เอาหมายป้อนหมายเลข ไอ ดี ที่ต้องการลบนะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะฮะ ถ้าต้องการลบอีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะก็ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ เวลาจะออกก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีหนึ่งนะแล้วก็กด ดอกจันนะ ตอนนี้เราได้ลบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะ กับศูนย์ศูนย์ศูนย์สองที่บวกกับ ไอ ดี สาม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 กับสี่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 นะซึ่งตอนนี้ รหัสผ่านตัวนั้นใช้ไม่ได้แล้วนะ สาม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 นะฮะ โดนลบไปแล้วนะครับแล้วก็สี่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 ก็โดนลบไปแล้วนะ นะอันนี้คือขั้นตอนการลบนะลบรหัสผ่านนะครับ ที่บวกกับ ไอ ดี นะ ทีนี้ ต่อไปนะฮะ เราจะมาตั้ง เราจะมามาเราจะมาเพิ่มบัตรบวกรหัสผ่านนะ เพิ่มบัตรบวกรหัสผ่านเนี่ยหมายถึง เราจะต้องใช้บัตรแตะที่เครื่องนะแล้วก็กดรหัสผ่านด้วยนะประตูถึงจะเปิดนะ แต่เราต้องไปตั้งค่าก่อนนะเพื่อใช้เพื่อใช้ฟังก์ชันนี้นะเพราะว่า ฟังก์ชันของเครื่องทาบบัตรมันจะมีทั้งหมดอยู่สามฟังก์ชันนะ ก็คือฟังก์ชันที่หนึ่งก็คือใช้บัตรอย่างเดียวนะฮะกับรหัสผ่านก็คือแยกกันนะฮะก็ใช้บัตรก็ได้นะหรือว่าใช้รหัสผ่านก็ได้ กับสองก็คือใช้บัตรผ่านแล้วก็ใช้ รหัสผ่านด้วยนะก็คือทั้งใช้ทั้งบัตรใช้ทั้งรหัสผ่านร่วมกันนะกับอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้รหัสผ่านอย่างเดียวใช้บัตรไม่ได้นะคือบัตรแตะไม่เปิดนะ กดรหัสได้อย่างเดียวนะมันจะมีสามฟังก์ชันให้เราเลือกนะ default ของของเครื่องที่มาจากโรงงานก็คือจะใช้บัตรได้และก็รหัสผ่านได้นะทีนี้เราจะมาลองใช้ บัตรบวกรหัสผ่านนะ เริ่มต้นเลยคือเราก็ต้องเพิ่มบัตรบวกรหัสผ่านก่อนนะ วิธีเพิ่มบัตรบวกรหัสผ่านนะเขาจะใช้โค้ดเลขหกนะก็เราก็จะกดเข้าโปรแกรมก่อนนะ นะฮะแล้วก็กดหกนะฮะ กดหกเสร็จเรียบร้อยเราก็บัตรทาบนะ นะแล้วเราก็กดรหัสผ่านสี่ตัวนะ เอาเป็นห้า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 นะ นะ แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะแล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกทีแล้วก็ออก นะ ขั้นตอนนี้จริงๆทำได้ต่อเนื่องนะฮะทำได้ต่อเนื่องทำพร้อมกันได้หลายๆใบหลายๆรหัสแต่ว่าเราต้องทำบันทึกเอาไว้นะว่า ว่าเราจะ ตั้ง รหัสผ่าน กับบัตรใบไหนคือมันต้องทำบันทึกต้องจดหมายเลขเอาไว้นะจะได้ไม่สับสนนะอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งใบนะ ทีนี้ตอนนี้ก็คือบัตรตัวนี้นะฮะมันมันได้แอดเข้าไปแล้วนะฮะก็คือใช้งานได้แล้วนะถ้าเราไม่ถ้าเรายังไม่ไปเปลี่ยนฟังก์ชันเนี่ยบัตรตัวนี้มันก็จะใช้ทาบได้อย่างเดียวนะฮะทาบแล้วทับพอทาบปุ๊บประตูก็จะเปิด นะฮะ การที่จะให้ใช้บัตรบวกรหัสผ่านได้เราต้องไปตั้งฟังก์ชันในการใช้งานของเครื่องนะฮะ การตั้งฟังก์ชันการใช้งานบัตรบวกรหัสผ่านนะ มันก็จะอยู่ที่ข้อเดี๋ยวนะแป๊บนะ ใช้บัตรบวกรหัสผ่านนะ เป็นข้อนี้นะฮะ มันจะต้องกดรหัสโปรแกรมนะฮะ กดไอ้นี่ฮะโค้ดสามหนึ่งนะเดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะก็เข้าโปรแกรมเหมือนเดิมนะ ดอกจันนะ เครื่องหมายเดี๋ยวกดรหัสผิดนะ ดอกจันนะฮะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะ นะ ออกจากโปรแกรมก่อนนะ เวลาเรากดดอกจันปุ๊บไฟมันจะกระพริบใช่ไหมแล้วก็กด เข้าโปรแกรม นะฮะไฟเขียวขึ้นนะครับ โค้ดที่จะใช้สำหรับบัตรบวกรหัสผ่านก็คือสามสิบเอ็ดนะฮะเราก็กดสามสิบเอ็ด นะฮะแล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วกดดอกจันออกนะฮะ ตอนนี้เราเปิดฟังก์ชันบัตรบวกรหัสผ่านนะเราบัตรแตะ ประตูไม่เปิดใช่ไหมฮะเราจะต้องกดรหัสผ่านที่เราตั้งขึ้นมาผูกกับบัตร ประตูถึงจะเปิด นะฮะอันนี้คือบัตรบวกรหัสผ่านนะ ถ้าเรากดรหัสผ่านอย่างเดียวนะ ก็ไม่เปิดนะเพราะว่าฟังก์ชันมันต้องใช้ร่วมกันระหว่างบัตรกับรหัสผ่านนะ นะไฟมันจะกระพริบนะคือรับบัตรแล้วแต่ว่ายังไม่เปิดจะต้องกด รหัสผ่านก่อน นะอันนี้คือฟังก์ชันการใช้งานบัตรบวกรหัสผ่านนะครับ ทีนี้มาถึงวิธีการลบนะวิธีการลบบัตรบวกรหัสผ่านนะ วิธีการลบลบบัตรบวกรหัสผ่านก็เหมือนกับการลบบัตรทั่วๆไปนะก็คือ เอาตัวเลขในบัตรมาลบนะฮะ หลังจากที่เราลบบัตรไปแล้วรหัสผ่านมันก็จะใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าบัตรรหัสผ่านมันผูกกับบัตรใบนี้นะ วิธีการลบบัตรนะแล้วก็ เข้าดอกจันนะฮะกั้งสองสามสี่ห้าหกนะฮะ แล้วก็กดเลขสอง นะฮะ แล้วกดตัวเลขในบัตรนะฮะศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดเก้าแปด เก้าแปดสามเจ็ด นะฮะแล้วก็ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ออกจากโปรแกรม นะบัตรใช้ไม่ได้แล้วนะถูกลบไปแล้วนะ ถูกลบไปแล้วนะก็คือเท่ากับบัตรใบนี้ถูกลบพร้อมกับรหัสผ่านที่ผูกกับบัตรของมันก็ถูกลบไปด้วยนะ เมื่อกี้นี้เรา ได้ได้ ได้แนะนำวิธีการลบบัตรทีละใบนะอย่างสองใบนี้ก็คือ นะสองใบนี้ที่เราลบไปทีละใบนะโดยการเอาเหรียญทาบแล้วก็เอาตัวเลขมาลบนะทีนี้อ่ามันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือลบบัตรทั้งหมดนะสมมติว่าเรามีบัตรเยอะเลยแต่ว่าเราต้องการจะล้างทั้งหมดเลยลบเลยนะเป็นเป็นพันเป็นพันใบหรือจะเป็นกี่ร้อยใบก็แล้วแต่เราต้องการจะลบทั้งหมดนะอ่าแต่ตอนนี้ผมมีบัตรอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ใบนะที่ที่มันใช้งานได้นะที่มันใช้งานได้อยู่ตอนนี้นะ นะเนี่ยสี่ใบนะ นะครับอันนี้สี่ใบนี้นะเป็นบัตรที่ใช้งานได้นะกับเหรียญหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะทำการลบนะคือลบครั้งเดียวแล้วก็ให้มันทั้งหมดเลยนะลบทั้งหมดเลย นะมันจะใช้โค้ด สองหมื่น นะสองศูนย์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 นะในการลบนะครับก็เข้าโปรแกรมเหมือนเดิมครับนะ ชั้นเก้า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 นะแล้วก็คือหมายสี่เหลี่ยมนะแล้วก็กดเลย สองหมื่น นะ ศูนย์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 นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะแล้วก็ออกจากโปรแกรม นะ สี่ใบนี้ถูกลบไปแล้วนะหรือถ้ามีร้อยใบพันใบมันก็จะลบทั้งหมด นะเนี่ย นะลบไปแล้วครับ นะ อันนี้คือขั้นตอนการลบบัตรครับ ทีนี้หลังจากที่เราลบบัตรไปแล้วนะฮะ เราจะตั้งเครื่องให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะเป็นเป็นอ่า default เหมือนเดิมก็คือใช้บัตรหรืออ่าใช้บัตรแล้วก็รหัสผ่านได้นะฮะ ก็เข้าโปรแกรมเหมือนเดิมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะ แล้วก็โค้ดนะใช้บัตรหรือรหัสผ่านเนี่ยก็จะเป็นสามสิบสองนะ นะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะ แล้วกดดอกจันออกนะฮะ ตอนนี้ฟังก์ชันนี้ก็จะเหลือเป็นฟังก์ชันที่ใช้บัตรอย่างเดียวนะหรือว่าใช้รหัสผ่านนะไม่ใช่มาไม่ใช่ฟังก์ชันที่ใช้บัตรบวกรหัสผ่านนะ ตอนนี้บัตรใบนี้ นะเนี่ยฮะ เปิดใช่ไหมคือใช้บัตรอย่างเดียวแตะปุ๊บก็จะเปิดนะไม่ต้องใช้รหัสผ่านอันนี้มันจะคืนเราก็คืนค่ามาเป็นอ่า default ของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ครับ มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่จะแนะนำก็คือ ตั้งนะตั้งล็อก ตั้งล็อกและปลดล็อกด้วยบัตรนะฮะซึ่งปกติเนี่ย ปกติเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยเครื่องมันจะแตะ แตะบัตร แล้วก็เปิดแล้วถึงเวลาก็จะล็อกเองใช่ไหมฮะ แต่เครื่องตัวนี้สามารถตั้ง ให้เปิดค้างได้นะก็คือเอาบัตรแตะมันก็จะเปิด แต่ว่ามันจะไม่ปิดนะคือมันจะเปิดทิ้งไว้เลย ถ้าจะปิดก็คือต้องเอาบัตรมาแตะอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้คือมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพวก อุปกรณ์อื่นๆอะไรพวกนี้ที่เราต้องการจะแบบถ้าต้องการใช้งานก็แตะเปิดเข้าไปอุปกรณ์ตัวนั้นก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติถ้าต้องการปิดไม่อยากจะให้ใช้อุปกรณ์ตัวนั้นก็เอาบัตรมาทาบทีอุปกรณ์ชิ้นนั้นก็จะถูกปิดไปใช้งานไม่ได้นะ วิธีการตั้งค่านะ ล็อกด้วยบัตรนะก็เข้าโปรแกรมเหมือนเดิมนะ ก็เลขเก้าหกตัว นะฮะ แล้วก็โค้ดที่จะใช้นะฮะ ก็จะเป็นห้าหนึ่งนะฮะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะ แล้วก็ออก ทีนี้เราจะลองเอาบัตรที่เราแอดไว้แล้วเนี่ยแตะ นะ ซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ยก่อนจะเด้งละนะ ก่อนจะต้องเด้งกลับแหละนะแต่ตอนนี้คือจะมันจะมันจะไม่เด้งนะคือมันจะเปิดค้างอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะ ถ้าเราเอาบัตรอื่นมาแตะ มันก็ไม่ทำงานนะฮะไม่ทำงานนะ ต้องเป็นบัตรที่ถูกแอดแล้วนะมันถึงจะทำงานเพราะว่าบัตรบัตรตัวนี้ยังไม่ได้แอดนะมันก็จะไม่ทำงาน ถ้ามีบัตรที่ที่ถูกได้ถูกแอดแล้วไปมาแตะปุ๊บเนี่ยมันถึงจะปิดนะก่อนทำงานนะ ก็คือฟังก์ชันนี้เอาไว้ปิดหรือเปิดด้วยบัตรเท่านั้นนะ หรือจะเป็นรหัสผ่านก็ได้นะครับ ใช้รหัสผ่านเปิดและปิดได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราตั้ง ล็อกด้วยบัตรนะฮะแล้วก็ปลดล็อกด้วยบัตรแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเราอยากจะคืนนะคืนเป็นค่าเดิมก็คือให้มันล็อกอัตโนมัติเหมือนเดิมนะก็ เข้าไปตั้งค่าได้นะก็ โดยการใช้โค้ดนะฮะเมื่อกี้เนี่ยคือใช้โค้ด เมื่อกี้เราใช้โค้ดห้าหนึ่งนะฮะเพื่อเพื่อเพื่อตั้งล็อกด้วยบัตรนะ เปิดเปิดด้วยบัตรแล้วก็ล็อกด้วยบัตรนะทีนี้เราจะมาตั้งล็อกอัตโนมัตินะ ตั้งล็อกอัตโนมัติจะใช้โค้ดห้าศูนย์นะก็ก็เข้าโปรแกรมเหมือนเดิมนะ นะแล้วก็กดห้าศูนย์ นะฮะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะ ออกจากโปรแกรมนะ ตอนนี้ก็จะเป็นล็อกอัตโนมัติเหมือนเดิมนะ นะ ล็อกอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ นะ ครับ ต่อไปนะฮะเราจะมาทำบัตร master นะ เครื่องรุ่นรุ่นนี้สามารถทำบัตร master ได้สองใบนะ บัตร master ใบที่หนึ่งเอาไว้เพิ่มเพิ่มบัตรผู้ใช้งานนะบัตร master ใบที่สองเอาไว้ลบบัตรผู้ใช้งาน สมมุติว่าเราทำบัตร master แล้วเนี่ยต่อไปเวลาเราจะ add บัตรนะฮะเราก็แค่เอาบัตรใบที่หนึ่งมาทาบ พอเราบัตรใบที่หนึ่งทาบเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาบัตรที่เราต้องการจะ add เนี่ยมาแตะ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 เข้าไปนะ หลังจากเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาบัตร master แตะอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อออกจากโปรแกรมนะ ส่วนเวลาจะลบบัตรนะ เราก็ต้องเอาบัตรใบที่สองมาทาบนะแล้วก็เอาบัตรที่ต้องการลบมาแตะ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 เข้าไปนะ ตัว บัตรที่จะใช้ ลบนะใบที่สองเนี่ยไม่สามารถเอานำเอามาแตะแล้วก็ลบด้วยตัวเลขได้นะฮะ ไว้สำหรับลบบัตรที่เรามีอยู่แล้วต้องการจะลบออกเท่านั้นเองนะ ทีนี้มาดูวิธีการนะฮะวิธีการทำนะครับ วิธีการทำบัตร master นะฮะเราก็ต้องปิดไฟเข้าเครื่องก่อนนะครับ หลังจากปิดไฟเข้าเครื่องแล้วเนี่ยนะ จริงๆสวิตช์ตัวนี้มันเป็น no touch นะฮะคือมันเป็นสวิตช์ที่จะต้อง ใช้ไฟเลี้ยงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะมาทำบัตร master นะมันไม่สามารถที่จะใช้สวิตช์ตัวนี้ได้ต้องใช้เป็นสวิตช์ manual ที่ใช้แบบ กดค้างเอาไว้นะเพื่อให้วงจรเนี่ยมันต่อต่อกันตลอดแล้วเราถึงจะจ่ายไฟเข้าเครื่องนะ นะพอจ่ายไฟเข้าเครื่องมันก็จะมีเสียงร้องนะฮะ เสียงร้องสองครั้งแล้วเราก็จะปล่อยสวิตช์นะไฟสีเขียวมันก็จะติดค้างขึ้นมานะ แล้วเราก็ค่อยเอาบัตรมาทาบ นะใบที่หนึ่งแล้วก็ใบที่สองนะ เพื่อทำบัตร master นะ ทีนี้ในเมื่อเราไม่มีสวิตช์ manual ใช่ไหมเราก็จะใช้ สาย open เนี่ยกับกาวเนี่ยเราแตะกันไว้นะฮะสาย open กับกาวนะ แตะกันไว้เหมือนกับเรากดสวิตช์ค้างนะฮะ แล้วเราก็จ่ายไฟเข้าไปครับ นะ พอมันมีเสียงร้องสองครั้งเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ไฟเข้าเนี่ยติดๆนะฮะ เราก็เอาบัตรที่ต้องการทำบัตร master นะนะมาแตะ นะใบที่หนึ่งนะฮะ ใบที่สองนะฮะ แล้วก็กดดอกจันออกนะฮะ แต่จริงๆมันน่าจะออกไปแล้วล่ะเมื่อกี้เนี้ยนะหลังจากที่เราแตะใบที่สองปุ๊บมันก็ออกไปละเพราะไฟมันนิ่งแล้วนะฮะ ทีนี้นะฮะอันนี้ใบที่หนึ่งนะอันนี้ใบที่หนึ่งอันนี้ใบที่สองนะเราอย่าสับสนนะ วิธีการใช้นะวิธีการใช้บัตรนะฮะแล้วก็ บัตรใบที่หนึ่งนะฮะแตะ นะไฟเขียวขึ้นต้องการจะ add บัตรนะแล้วก็เอาบัตรมาแตะนะเอาเหรียญมาแตะนะฮะ เสร็จแล้วก็ออกจากโปรแกรมนะฮะ อันนี้ก็คือนะบัตรถูก add ไปแล้วนะครับเหรียญใบนี้ถูก add ไปแล้วนะฮะ นะนะ อันนี้คือ add นะฮะใบที่หนึ่งนะอาจจะต้องเขียนเอาไว้ใบที่หนึ่งสำหรับ add บัตร แล้วก็ใบที่สองนี่สำหรับลบนะฮะสำหรับลบบัตรนะ ผมจะลองอใบที่สองนี่ลบนะฮะเอาเหรียญมาแตะนะ เหรียญอันนี้ลบไปแล้วนะฮะเหรียญนี้ลบไป บัตรอันนี้นะสมมุติว่าเราจะลองเอาตัวเลขกดที่ว่ามันจะได้ไหมนะ ก็ ไม่ได้นะ ก็คือการที่ใช้บัตรตัวนี้ ลบเนี่ยไม่สามารถที่เอาตัวเลขมากดลบได้นะต้องใช้บัตรแตะอย่างเดียวนะ นะ แล้วเวลาจะออกนะ ก็คือบัตรตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้ นะถูกลบไปแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้บัตร master นะวิธีการทำบัตร master ใช้บัตร master นะ แล้วบัตร master เนี่ยหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยนะฮะสองใบเนี้ยนะ ใบที่หนึ่งกับใบที่สองเนี่ยหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ย ไม่สามารถลบออกได้ นะฮะไม่สามารถลบออกจากเครื่องได้ แต่สามารถ เปลี่ยนได้นะสมมุติว่า บัตรชำรุดหรือบัตรหายนะฮะ เราก็จะทำขั้นตอนเดิมนะทำขั้นตอน add บัตรแบบเมื่อกี้เนี่ยนะพอหลังจากที่เรา add บัตรใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้สองใบเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้นะมันก็จะกลับมาใช้ไม่ได้ละมันก็จะใช้กับ master ใบใหม่แทนนะฮะ เท่ากับไอ้สองใบนี้มันจะถูกลบไปโดยอัตโนมัตินะฮะจะใช้ไม่ได้นะครับ ครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการรีเซ็ตเครื่องนะการรีเซ็ตเครื่องนะครับ การรีเซ็ตเครื่องเนี่ยนะมันจะใช้ในกรณีที่เรา สมมุติว่าเราเปลี่ยนรหัสเข้าโปรแกรมเนี่ยนะฮะ จากรหัสเดิมที่มันเป็นรหัสโรงงานเนี่ยดอกจันเก้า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 เนี่ยฮะหกตัวนะฮะแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนเป็นหมายเลขอื่นที่เราตั้งขึ้นมานะแล้วบังเอิญเราลืม เราลืมรหัสเข้าโปรแกรมนะฮะ ทีนี้พอเราลืมรหัสเข้าโปรแกรมเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรกับเครื่องได้เลยนะฮะ เราไม่สามารถที่ไปทำอะไรกับเครื่องได้นะ วิธีการรีเซ็ตเครื่องก็เพื่อคืนค่าโรงงานนะคืนค่าโรงงานให้รหัสเนี่ยมันเป็นรหัสโรงงานก็คือเลขเก้าหกตัวเหมือนเดิมนะ การรีเซ็ตเนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่ลบ อ่าไม่ลบบัตรนะฮะจะไม่ลบพวกบัตรอะไรพวกนี้นะฮะบัตรที่เราเราเราได้ add เอาไว้นะฮะเนี่ย มันจะไม่ลบนะฮะคือบัตรพวกนี้ยังใช้ได้อยู่นะฮะแล้วก็รหัสอ่ามันจะลบก็คือหนึ่งก็คือ ที่มันจะลบหลังจากรีเซ็ตเครื่องนะก็คือรหัส รหัสรหัสอ่ารหัสเข้าเครื่องที่เราตั้งเอาไว้เองนะฮะ แล้วก็รหัสผ่านสาธารณะที่เป็นรหัสเดียวนะฮะ ตัวนั้นมันจะถูกลบ นะฮะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการรีเซ็ตเครื่องนะ การรีเซ็ตเครื่องเนี่ยเหมือนกับการทำบัตร master นะ แต่การทำบัตร master เนี่ยเวลาเราเราเอา เรากดสวิตช์ค้างนะแล้วเราจ่ายไฟเข้าเครื่องปุ๊บนะฮะเสียงร้องติดๆแล้วเราปล่อยนะพอเราปล่อยเสร็จเนี่ยไฟเขียวมันขึ้นใช่ไหมพอไฟเขียวขึ้นเนี่ยเราก็เอาบัตรที่หนึ่งที่สองมาแตะปุ๊บอ่ามันก็จะเป็นบัตร master นะแต่การรีเซ็ตเครื่องเนี่ยทำแบบเดียวกันนะกดสวิตช์ค้างแล้วก็จ่ายไฟเข้าเครื่องเสียงร้องติดๆแล้วก็ปล่อยสวิตช์นะแล้วก็รอจนกว่าไฟเขียวจะดับ หลังจากไฟเขียวดับปุ๊บเนี่ยมันก็จะคืนค่าโรงงานนะฮะ วิธีทำนะฮะเราก็จะ ปิดไฟก่อนนะฮะ ปิดไฟเข้าเครื่องก่อนนะฮะแล้วก็ กดสวิตช์ค้างนะอันนี้ กรณีที่ว่า พอดีผมใช้สวิตช์ที่มันต้องจ่ายไฟเลี้ยงนะฮะเวลาเราดับไฟมันก็เลยดับไปด้วย การกดสวิตช์ค้างก็เหมือนกับการเอาสายกาวกับพ่นมาแตะกันนะฮะ แล้วก็จ่ายไฟนะ นะติดๆนะฮะแล้วเราก็ปล่อยนะไฟเขียวขึ้นนะ เราต้องรอนะฮะจนกว่าไฟเขียวมันจะดับ นะไฟเขียวดับไปแล้วนะ หลังจากไฟเขียวดับเนี่ยก็คือเครื่องรีเซ็ตไปแล้วนะฮะเครื่องรีเซ็ตไปแล้วนะฮะ รีเซ็ตไปเรียบร้อยแล้ว เอ่อแต่ว่าบัตรเนี่ยนะยังใช้งานได้อยู่นะ มันไม่ลบนะบัตรไม่ลบ รหัสผ่านสาธารณะเอ่อครั้งแรกเราตั้งเอาไว้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหนึ่ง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 หรือสอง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 นะที่เคยตั้งเอาไว้ นะ นะมันจะใช้ไม่ได้นะรหัสผ่านสาธารณะที่เคยตั้งเอาไว้หนึ่ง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 นะ อ่ามันจะถูกลบไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากรีเซ็ตเครื่องเนี่ยเราต้องมาตั้งรหัสผ่านสาธารณะใหม่นะถ้าเราต้องการจะใช้นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องตั้งฮะก็ปล่อยมันนะฮะอันนี้ก็คือสรุปนะฮะโดยรวมของของเครื่องนะ รุ่น เค หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง อี เอ็ม นะฮะ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยก็มีมีค่อนข้างเยอะนะต้องอ่านรายละเอียดในคู่มือนะฮะว่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่เหมาะกับเราบ้างนะที่เราต้องการจะใช้นะฮะ นะ ก็โปรแกรมจะเป็นภาษาไทยนะ โปรแกรมจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะ ได้แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะก็ ลองศึกษานะฮะวิธีการใช้นะจากคู่มือนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ